สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ เป็น EP 7 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการไม่เท่ากัน นะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอสมการนั่นเอง นะ อสมการที่เราใช้อยู่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วก็คือน้อยกว่าอันแรกเลยน้อยกว่าอันที่2มากกว่า อันที่3น้อยกว่าหรือเท่ากับอันที่4มากกว่าหรือเท่ากับอันที่5ไม่เท่ากับ นะครับ ซึ่งเรามีสมบัติของการไม่เท่ากันก็คือข้อที่1สมบัติไตรวิภาค ถ้า A น้อยกว่า B หรือ คือเราถ้าเรามี A กับ B อ่ะ2ตัวเนาะมันจะแบ่งออกเป็น3ลักษณะก็คือไม่ A น้อยกว่า B ก็จะเป็น A เท่ากับ B หรือ A มากกว่า B มันมี3แบบด้วยกันเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสมบัติไตรวิภาคก็คือไตรแปลว่า3ก็คือมี A กับ B ก็แบ่งออกเป็น3ประเภท ข้อที่2สมบัติการถ่ายทอด ข้อ 2.1 ถ้า A น้อยกว่า B และ B น้อยกว่า C แล้ว A จะน้อยกว่า C นักเรียนดูมันส่งต่อไปเรื่อยๆนะ A น้อยกว่า B B น้อยกว่า C สรุป A ย่อมน้อยกว่า C ในทำนองเดียวกันถ้า A มากกว่า B B มากกว่า C แสดงว่า A ก็ต้องมากกว่า C ด้วยนะสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันอันนี้ไม่มีอะไรก็คือถ้าบวกซ้ายก็ต้องบวกขวา ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตามเนาะ ต่อมาสมบัติการคูณอันนี้ต้องระวังนะเรื่องการคูณเนี่ย ข้อ1ถ้า A มากกว่า B และ C มากกว่า0 C มากกว่า0ก็คือ C เป็นจำนวนบวกใช่ไหมสามารถคูณได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเครื่องหมายอสมการยังเหมือนเดิมอยู่นะนี่จะเห็นว่า มากก็ยังมากเหมือนเดิม นะ ทำนองเดียวกันน้อยก็ต้องน้อยเหมือนเดิมคือเครื่องหมายอสมการไม่เปลี่ยนนะ ต่อมาข้อที่2ถ้า A มากกว่า B และ C น้อยกว่า0นักเรียนสังเกตตรงนี้ C น้อยกว่า0ก็แสดงว่า C ติดลบ เมื่อนำไปคูณทั้งซ้ายทั้งขวาเครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนเห็นไหมจากมากกว่าจะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่ามันจะกลับด้านนะจากน้อยก็เปลี่ยนเป็นมากมากเปลี่ยนเป็นน้อยนะ ข้อ5สมบัติการตัดออกสำหรับการบวกก็คือตัดออกสำหรับการบวกก็คือเหมือนเอาไปลบอะเนาะ ก็ไม่มีอะไรในเรื่องของการบวกนะ ลบซ้ายก็ต้องลบขวา ข้อที่6สมบัติการตัดออกสำหรับการคูณ อันนี้ถ้า A C คูณ C มากกว่า B คูณ C แล้ว A จะมากกว่า B ก็ เอา c ตัดออกอันนี้มันมีครูลืมนะอันนี้ถ้า c มากกว่า0นะถ้า c มากกว่า0เนี่ยสามารถตัดออกได้ก็คือเหมือนเอา c ไปหารน่ะเครื่องหมายอสมการมันก็ไม่เปลี่ยนนะแต่ถ้าเกิดว่า คูณกันแล้ว ถ้า c น้อยกว่า0ถ้า c น้อยกว่า0มันก็จะ กลับด้านเอานี้ในกรณีที่ เดี๋ยว มันจะมี นักเรียนแก้ให้ครูหน่อย ตัวนี้นะ AC มากกว่า BC แล้ว A จะน้อยกว่า B เมื่อ C น้อยกว่า0อันนี้จะกลับด้านนะ แก้ไขหน่อย ครูน่าจะพิมพ์ผิด หมายความว่าถ้า C น้อยกว่า0น่ะเอาไปหารเครื่องหมายก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน จากมากจะเปลี่ยนเป็นน้อย นะมันจะคล้ายๆกันกับตัวนี้ โอเคสมบัติมันก็คือต้องระวังในเรื่องของการคูณกับการหารแค่นั้นเองนะ เราข้ามไปดูตัวอย่างที่1นะ ตัวอย่างที่1จงแก้อสมการเชิงเส้น ก็ทำเหมือนสมการนี่แหละแต่ระวังเรื่องการคูณการหารนั่นเอง 2x น้อยกว่าครูเอาลบ8ย้ายมาบวกเนาะ เป็น40นะ เสร็จแล้วเอา2หารก็จะเหลือ20ต่อไป ครูเอาลบ x ย้ายมาตรงนี้ ลบ 3x บวก x ก็จะเหลือลบ 2x ลบ16ลบ2ก็จะเป็นลบ18ตอนนี้ครูจะเอาลบ2ไปหารเครื่องหมายมากจะเปลี่ยนเป็นน้อยลบหารลบเป็นบวกเนาะ2 9 18ต่อไปข้อที่3เลขมันค่อนข้างจะยุ่งยาก นักเรียนก็ ดูคอรนอก่อน มี5มี4มี20คอรนอก็20เนาะทำส่วนให้เป็น20เราเอา20คูณเลย กำจัดเศษส่วนนะ20คูณ20คูณตัวแรก5ตัด20เหลือ4ก็จะเป็น 4x เสร็จแล้วก็ ตัวที่2เอา20มาคูณ4ตัด20เหลือ5เนาะก็เลยเป็นลบ5น้อยกว่าหรือเท่ากับ20ตัด20ก็หมดไปเหลือ x 20คูณ2ก็จะเป็น40นะทีนี้ย้าย x มาอยู่ข้างเดียวกัน 4x ลบ x เหลือ 3x ลบ40บวก5เหลือลบ35แสดงว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบ35ส่วน3ตัดทอนไม่ได้ก็ติดไว้แค่นี้แหละ ต่อไปข้อนี้คูณเข้าเลยแจกแจง 6x ลบ12 มากกว่าหรือเท่ากับ 3x บวก3เอา x มาอยู่ข้างเดียวกัน 6x ลบ 3x เหลือ 3x 3บวก12เป็น15แสดงว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ5ต่อไปข้อที่5ข้อที่5ก็เอา4คูณ4คูณตัวแรกก็หายไปเนาะเอา3คูณเข้า3 5 15ลบ 3x 4คูณ x ก็เป็น 4x 4 2 8ลบ3ลบ4เป็นลบ 7x 8ลบ15เหลือลบ7เอาลบ7หารเครื่องหมายมากก็จะเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า เหลือ1นะ อันนี้เป็นการแก้อสมการเราเรียนมาแล้วม.3 หมาดๆโอเคนะครับ ต่อไป หัวข้อต่อไปเรื่องช่วงนะเรื่องช่วง ถ้า a น้อยกว่า b ช่วงเปิดนะคำว่าเปิดก็คือใช้วงเล็บเล็ก นะเปิด a เปิด b ความหมายของมันก็คือเท่ากับเซตของ x โดยที่ x อยู่ระหว่าง a กับ b นะ a น้อยกว่า x และ x น้อยกว่า b ก็คือ x อยู่ระหว่าง a กับ b นั่นเองช่วงปิดก็คือวงเล็บใหญ่นักเรียนวงเล็บใหญ่ ปิดกับเปิดมันต่างกันตรงไหนมันต่างกันตรงเพิ่มเท่ากับเข้ามานะ x อยู่ระหว่าง a กับ b แต่เราเอาเท่ากับด้วยก็แสดงว่า x มีค่าตั้งแต่ a ถึง b นั่นเอง ต่อไปช่วงครึ่งเปิดครึ่งเปิดก็คือเปิดอยู่ด้านหน้าปิดอยู่ด้านหลัง นะนักเรียนก็ถ้าเปิดก็ไม่มีเท่ากับถ้าปิดก็จะมีเท่ากับนะ ข้อ4ช่วงครึ่งปิด A แล้วก็เปิด B นะก็คือเท่ากับไปอยู่ที่ A B ไม่มีเท่ากับนั่นเอง ต่อไปช่วงเปิด A เปิด infinity นะ อันนี้ความหมายก็คือ x มากกว่า a ถ้าปิด A เปิด infinity ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไป ช่วงเปิดลบ infinity แล้วก็เปิด A หมายถึงว่า x น้อยกว่า a มันไปฝั่งลบไปเรื่อยๆเนาะ พอข้อ8ก็เติมเท่ากับลงไป ข้อ9ถ้าเปิดลบ infinity กับเปิด infinity ก็คือเอาหมดเลยก็คือจำนวนจริงนั่นเองนะ มาดูการเขียน กราฟจงเขียนช่วงลงบนเส้นจำนวนนะมันมี2ค่านักเรียนไม่ต้องไปเขียนละเอียดนักเรียนเอา ซ้ายเป็นลบ4ขวาเป็น5นะมันเปิดทั้งคู่นักเรียนใส่กลวงไว้ แล้วก็ลากเส้นหากัน นี่ ถ้าเปิดก็คือกลวงคือไม่เอาลบ4ไม่เอา5เอาระหว่างนะ ต่อไป อันนี้ก็ซ้ายเป็นลบ2ขวาเป็น7อันนี้ปิดเนาะถ้าปิดก็ต้องทึบ หมายความว่า มีเท่ากับนะ ก็ลากเส้นมา ต่อไปข้อที่3ก็ซ้าย เป็นลบ6ขวาเป็น4ทางซ้ายเป็นกลวงทางขวาเป็นทึบ ต่อไปข้อ4ก็ลบ7ทึบ infinity ก็ไปเรื่อยๆเนาะ เขียนตัวเดียวพอนะ อันนี้9อยู่ฝั่งนี้ อันนี้กลวงนะ ต่อไปอันนี้ก็ลบ7กับ15กลวงทั้งคู่เลย โอเค ไปดูตัวอย่างที่3ตอนนี้เขากำหนดช่วงมาให้ A เป็นเปิด2ปิด4เดี๋ยวเราดูตัวเลขก่อนนะตัวเลขที่โจทย์ให้มาเลขน้อยสุดคือลบ2นักเรียนเอาลบ2ใส่ ลบ2ใส่ด้านซ้ายเลย แล้วก็ตามด้วยเลข2ใช่ไหม อันนี้ครูไม่ได้แบ่งสเกลทุกอันนะ เราก็ประมาณเอา2แล้วก็3แล้วก็4เนาะ แล้วก็8นะ8อยู่ไกลๆตรงนี้ เราจะลงทีละช่วงนะเอา A ก่อน เปิด2ปิด4อันนี้เป็นของ A ต่อไป B ปิดลบ2ครูลอยขึ้นไปนิดนึง เพราะว่าถ้าเขียนที่เส้นเดี๋ยวมันจะไปทับกัน ปิด4อันนี้เป็น B นะ ต่อไป C เปิด3เปิด8กลวงทั้งคู่นะ โอเคเราได้3ช่วงละ ทีนี้เรามาดูข้อ1 A union B A union B ก็คือเอา A กับ B รวมกันนักเรียนดูแล้วเรียนดูฝั่งซ้ายกันนะ ฝั่งซ้ายของเราก็ต้องเป็น ปิดลบ2ใช่ไหม A union B ฝั่งขวาก็จะเป็นเลข4นะปิดนะเพราะว่ามันทึบทั้งคู่ ต่อไป A intersect C A intersect C ก็คือส่วนที่มันซ้ำกันเนาะ นักเรียนครูเปลี่ยนสีกันนะ A intersect C ก็คือช่วงนี้นี่ ช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น เลขซ้ายก่อนเลขซ้ายต้องเป็นเลข3เนาะสังเกตดูมันกลวงเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็เลข4มันทึบนะ ต่อไป A union B union C 3อันรวมกันโอเคเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายสุดก็ต้องเป็นปิดลบ2ฝั่งขวาสุดก็ต้องเป็นเลข8กลวงนะ ต่อไป A ลบ B A ลบ B อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ปรากฏว่ามีไหม A มันเล็กนิดเดียวนะ ห้ามอยู่ใน B ไม่มีละไม่มีเหลือก็ต้องตอบเซตว่างนะ ต่อไป A ลบ C เอา A แต่ไม่เอา C ก็ตัด C ออกเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเราต้องดูเลขฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายจะเป็นเปิด2ฝั่งขวาเนี่ย C มันเปิด3ใช่ไหมแต่เราบอกเราไม่เอา C เพราะฉะนั้นเราต้องตรงข้ามกับ C ก็คือปิด3ต่อไป A intersect B แล้ว prime A intersect B มันคือ เดี๋ยวเราหาทีละขั้นก่อน A intersect B ก็คือ เปิด2ปิด4อันนี้คือ A intersect B แล้ว prime prime ก็คือไม่เอาเลข2ตัวเลขนี้นะ มันก็ต้อง นู่นไปทางฝั่งซ้ายของเลข2มันก็ต้องเป็นลบ infinity ใช่ไหม แล้วก็ ไม่เอาเปิด2ก็ต้องเป็นปิด2 union มันจะแยกไป2ทางนักเรียนต่อไป ไอเดิมทีมันปิด4ใช่ไหมเราบอกเราไม่เอาปิด4อ่ะมันก็ต้องเป็นเปิด4แล้วก็ไปทางขวาก็คือ infinity นึกออกไหม ก็คือ มันต้องออกไปอย่างนี้ซ้ายกับขวาเราไม่เอาตรงกลางตรงนี้เราไม่เอานะ มันก็เลยกลายเป็น ลบ infinity แล้วก็ปิด2 union กับเปิด4แล้วก็ไป infinity นะ ต่อไป A ลบ B prime A ลบ B เราหาไว้แล้วคือเซตว่างใช่ไหมแล้วก็ prime เพราะฉะนั้นมันก็คือ ไม่เอาเซตว่างก็คือจำนวนจริงนั่นเอง เนาะ ต่อไปข้อที่8 C ลบ A เดี๋ยวย้อนกลับไปดู C ลบ A ก็คือเอา C เนาะ แต่ไม่เอา A นะเราก็ตัดที่ตรงนี้ มาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันเดิมทีมันปิด4เราก็ต้องเปิด4แล้วก็เปิด8นะ โอเคเสร็จแล้วนะครับ EP 7 นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่8นะครับ โอเคสวัสดี